BTS Channel สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์จีนย้อนยุคใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆออกจากเตานะคะเอามาเผาให้ฟังนะคะอ้าวไม่ใช่ ซีรีส์นะคะมีชื่อว่า Word of Honor ค่ะยังไม่มีชื่อภาษาไทยนะคะเป็นซีรีส์แนวมิตรภาพแอคชั่นผจญภัยนำแสดงโดยจางเจ๋อฮั่นกงจวินโจเยี่ยนะคะพร้อมดาราสมทบหน้าใหม่อีกครับข้างค่ะ ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของโจจือซูค่ะรับบทโดยจางเจ๋อฮั่นนะคะชายหนุ่มมากความสามารถเก่งทั้งการต่อสู้และการแปลงโฉมอดีตหัวหน้าองครักษ์องค์กรลับที่คอยปกป้องราชวงศ์ก่อนก่อตั้งโดยฮ่องเต้นะคะหลังจากที่เขาลาออกจากองค์กรนะคะเขาได้พบกับเหวินเคอร์ซิงค่ะรับบทโดยกงจินจอมยุทธผู้ลึกลับที่หลบหนีออกจากหุบเขาผีเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อกับแม่ของเขาที่ตายไปนะคะพวกเขากลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็วค่ะและเริ่มการผจญภัยเพื่อค้นหาขุมทรัพย์ในตำนานที่จะมอบอำนาจสูงสุดให้กับเจ้าของมันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะสนุกแค่ไหนติดตามรับชมกันต่อในซีรีส์ Word of Honor นะคะออกอากาศในยูกูที่จีนเมื่อวานนี้นะคะยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะข่าวร้ายคือยังไม่มีซับไทยนะจ๊ะส่วนข่าวดีก็คือมีให้ชมใน YouTube แล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ BTS Channel กันด้วยนะคะและถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องค่ะก็เพียงแค่ดูคลิปคลิกดูโฆษณาจนจบจากขอบพระคุณมากๆค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะหากมีข้อผิดพลาดประการใดในเนื้อหาก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ